กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชม <coughs> ก่อนที่อาจารย์จะออกไปบริจาคอาหาร หรือเราเรียกว่าปันอาหารเนาะ ปันน้ำใจนะคะ ปันน้ำใจ อาจารย์ขอรับประทานอาหารก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลย อันนี้จะเที่ยงแล้ว ยังไม่ได้ทานข้าวเช้า เพราะว่ามัวแต่จัดอาหารนะคะ จัดเป็นชุดๆ ชุดๆ นะคะ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจริงๆ ว่าวันนี้อาจารย์จะนั่งเขียนบทความทางวิชาการนะคะ ว่าจะส่ง submission นะคะ ที่กองประชุมวิชาการระดับชาติที่จะถูกจัดขึ้นอีกประมาณเดือน 2 เดือนข้างหน้า เขาก็ว่ารีบให้ส่ง submit นะ อาจารย์ก็ยังไม่ได้จัดเลย เพราะว่าเมื่อวานไปลงพื้นที่แล้วไปแซนโดนตา แล้วก็ไปลงพื้นที่ <coughs> นะคะ ในเขตของประโคนชัยนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์มา แล้วก็เห็นมิติมุมมองในเชิงระบบโครงสร้างนะคะ ทางสังคมที่มีต่อประเพณีท้องถิ่น แล้วก็ในกรณีพื้นที่ชุมชนเข้มแข็งแล้วก็ดั้งเดิมที่เป็น identity หรืออัตลักษณ์เนี่ย เป็นสิ่งที่น่าศึกษามากเลย น่าเขียนนะคะ เพื่อจะได้ให้ลูกหลานหรือรุ่นต่อไปเขาได้ศึกษาว่าในพื้นที่ของเขาเนี่ยมีประเพณีแบบนี้ แล้วก็ความเข้มแข็งของเขาเนี่ยคืออะไร แล้วก็จุดเด่นของมันคืออะไร แล้วก็ควรพัฒนาต่อยอดต่อไปเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในฐานะที่อาจารย์เป็นนักวิชาการอิสระ อาจารย์ก็พยายามที่จะรังสรรค์ พยายามที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ พยายามที่จะวิจัย พยายามที่จะขีดเขียนให้กลายเป็นอักษรนะคะ ขึ้นมา แล้วก็ผ่านเวทีวิชาการในการ presentation ในการนำเสนอ ในการให้คนทั้งหลายได้รับรู้ว่าประเพณีท้องถิ่น ประเพณีแซนโดนตาเนี่ยมีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างไร มันเคยมีมาแต่ก่อนแล้วนะคะ เราอาจจะไม่เรียกว่ามันจำเป็น แต่ว่าวัฒนธรรมท้องถิ่นดั้งเดิม กลุ่มคนท้องถิ่นดั้งเดิมเนี่ยที่มีการสืบทอดมาหลายรุ่นหลายสมัยนับร้อยร้อยปีเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นแต่เมื่อใดเนี่ยเราไม่ทราบ แต่คำว่าศาสตร์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลนะคะ ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้วนะคะเนาะ <coughs> แต่ทีนี้เมื่อพัฒนามาสู่พระพุทธศาสนานะคะ ก็มีการยืนยันในเรื่องของดวงวิญญาณที่มีอยู่จริง มิติภพภูมิต่างๆ ที่มีอยู่จริงนะคะ ที่คอยรับส่วนบุญน่ะก็ยังมีอยู่นะคะ ในบางจำพวกที่สามารถรับส่วนบุญได้ แต่ว่าการเวียนว่ายตายเกิดหรือการคงอยู่ของภพภูมิ หรือผู้ที่ยังคงทุกข์อยู่นะ ที่เป็นในรูปแบบของวิญญาณน่ะนะ ไม่ว่าแต่ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ก็ไม่ปฏิเสธ ไม่ว่าแต่ศาสนาพระพุทธศาสนาเราก็ไม่ได้ปฏิเสธ แม้แต่ศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์หรือศาสนาซิกข์ก็ตาม ก็ไม่ได้ปฏิเสธการมีอยู่จริงของดวงวิญญาณ ดังนั้นการกลับมาของดวงวิญญาณน่ะ มันจึงมีอยู่นะคะ มันจึงมีอยู่ มันจึง มีความคล้ายคลึงกันนะคะ ดังนั้นในทางพระพุทธศาสนาของเราก็จะมีการทำบุญในการบริจาค เพื่อที่จะเอาส่วนแห่งกรรมในการบริจาคในการทำเนี่ยนะคะ แผ่เป็นบุญบารมีกลายเป็นบุญที่สามารถนำส่งให้ดวงวิญญาณเนี่ยไม่ต้องหิวนะคะ แล้วก็ปรารถนาอะไรก็ให้สมปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะคะ ดังนั้นอาจารย์ก็พยายามที่จะรวบรวมเรียบเรียง tradition ที่เกี่ยวข้องกับประเพณีท้องถิ่นนะคะ ที่เป็น cultural ที่เป็น identity ที่เป็นอะไรต่างๆเนี่ย โดยเมื่อวานเนี่ยอาจารย์ก็ได้ไปลงพื้นที่นะ ลงพื้นที่ของตำบลโคกย่างนะคะ อำเภอประโคนชัยนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ได้ร่วมพิธีกรรมกับเขาด้วยนะคะ แล้วก็ได้เห็นถึงความเข้มแข็ง แล้วก็เป็นวิถีดั้งเดิมที่ยังไม่มีการเสริมเติมแต่งในรูปแบบอื่นๆ ที่สอดแทรกเข้ามานะคะ ดังนั้นก็เลยอยากจะรังสรรค์บทความทางวิชาการ แต่วันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะทานข้าวก่อน เมื่อทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไปปันน้ำใจ ปันอาหารให้กับผู้ประสบภัย แล้วก็ผู้ที่ขาดแคลนนะ ที่ในกรณีบ้านที่มีคุณยายอยู่กับหลานอย่างนี้นะคะ คุณตาอยู่กับหลานหรือตายายอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลูกหลานไม่ได้อยู่ด้วย แล้วก็มีความขาดแคลนในเรื่องของอาหารการรับประทานนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะแบ่งยาแล้วก็ผลไม้ส่วนหนึ่งไปถวายไว้ที่วัดนะคะ เพื่อให้ทายกทายิกาในวัดเนี่ยเขาได้จัดถวายผลไม้เนี่ยในวันรุ่งขึ้นคือวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้พวกเรามาอนุโมทนาพร้อมกันกับอาจารย์ยโสธรานะคะ ขอกราบอนุโมทนาให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จ ประสบความเจริญ ประสบความรุ่งเรือง ประสบคำว่าร่ำรวยนะคะ ขึ้นชื่อว่าความทุกข์ยากความลำบากความจนอย่าได้บังเกิดมีกับท่านนะคะ ให้ท่านประสบแต่ความดี ให้ท่านประสบแต่ความรวย แล้วก็ให้ท่านประสบแต่ความงดงามในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ ขอกราบขอบคุณ กราบสวัสดีค่ะ